เปิดโพสต์ล่าสุดของก้อย อรัชพร สีหน้าบอกความรู้สึก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับก้อย อรัชพร และนิกกี้ณฉัตร โดยทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจเผยถึงความสัมพันธ์ล่าสุดผ่านทางช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตร ซึ่งทางก้อยนั้นได้เผยว่าอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราทั้งสองคนได้เลิกกันแล้ว แต่ว่าเป็นการเลิกกันด้วยดีนั่นเองค่ะ ล่าสุดวันที่ 21 มีนาคม 2566 ก้อย อรัชพรได้โพสต์สตอรี่คู่กับเพื่อนสนิทอย่างสาวดรีม ที่กำลังเต้นอยู่บนรถอย่างสนุกสนาน แม้ว่าสาวก้อยจะดูยิ้มมีความสุข แต่ความรู้สึกลึกๆ มีแต่สาวก้อยเท่านั้นที่รู้ค่ะ